ทักทายสบายดีสบายดีกับบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้ตอนเช้าเฮาสิพากันไปหาเลาะตีแมงขับก่อน ก่อนจะมายามหม้อง เมื่อคืนนี้เฮานอนนี้สองคน นอนก็แม่บ้านอยู่นี่ กลางมุ้งนอนได้สุดนี่ บ่มีเต็นท์เลย นอนเต็นท์มันร้อนอยู่บ่ได้ อยู่เทิงเบาเพ่งนอนอยู่เทิง เบานอน ผู้อูนอนอยู่เทิงผู้อยู่เทิงกุกใหม่ ในพานเนาะ <laughs> แม่บ้านเก็บกู้หมูแล้วก็สิพากันไปตีมันครับ เป็นได้เมื่อคืนนี่
หือ
ฝนบ่ตกซ้ำ
บ่
จบเจือให้เนาะ โอ้คิดว่าฝนสิตก ต้มน้ำไว้เมื่อคืน นี่ เสียงน้ำไหลตาดโอ้คักขนาดบรรยากาศ แต่เราบ่ได้นอนใกล้น้ำไหลตาดนะเมื่อคืน บรรยากาศแห้งโพด ไหลแห้งโพดอย่านอนบ่หลับ น้ำไหล อืม คักอยู่นะ ไปบัดนี้ เราสิพากันไปขอแม่ขับบัดนี้ ไปพุ่นแหละ วิดด้านนี้ไป ไกลไหนจักหน่อยแถวนี้มันบ่มีเด้ ไปแม่บ้าน หมวกได้บ่บ่ โอ้บ่เอาเลย บ่เห็นหุ่ง มาหอด เป่าไม้เฮาเลยได้ มาปุ๊บก็เห็นเลย ตัวหนึ่ง เลาะไป ทางนั้นก็เคาะกันเลย นี่ดิอีกตัวหนึ่ง ที่สองตัว เป่าไม้เฮาคักอยู่ได้ พูดดิพูดดิ ตัวหนึ่งนี่ พูดดิเป็นสามตัว นี่ สามตัวเลย ไม่ขับฮักก็ออกนะนี่ เป็นชีหมอกหมอกมันแล้วฮักก็ออก ตอนนั้นก็ไปเคาะ เบ้ย มันเปื่อยนี่บ่ มันเปื่อยนี่บ่ บ่มีหยัง เอา แจ็คโตเลย น้ำเจ้าแจ็คโตเลย เห็นบ่ หมดจื้อไปเลยฮักกระตกลง ปวกบ่ หัวหลวงน่ะ ดูดิ ดูดิ อีกวันนึง นี่ยังจับอยู่ฮะ อันนี้มันยังเป็นโตอยู่ยังบ่ตกอยู่ฮะ เอาอีกแห้งๆเออ ปวกหัวหลวง มันกัดจนว่าเดี๋ยวนะปวกนี่ อุ้ยเป็นไปเลย <laughs> เจ็บได้เลือดออกผู้ได้ ในค่าส่งก็มีฮะ ปวกใหญ่ กัดจนเลือดออกนี่ปวกอันนี้ เห็นอยู่บ่ อันนี้นี่เด้แมนอยู่บ่แมนครับ
สอง
เออแมนคือกันได้
สาม
ได้พอสามเลยสี่ทั้งตัวนี้ตัวนี้
เป็นหาเอาเขาหนึ่งได้ละ
หาตัวเลย นี่ดิ อ้าวมันลงมองได้เสร็จๆลงยาน
ก็ไผ่
นี่นี่ได้เสียงโตบ่เห็น โอ้ จับดีขนาดยังมือเสาแนวนี้ ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง แพ็คคู่เลย ตัวนี้ ขอเบอร์อีกก่อน บางทีมีหมานอีก เบิดหมาน ดีมาหนึ่ง เบิดหมานอยู่ดิ ป่าตั้งหกอีหลีนี่โอ้ ย่างขึ้นไป บูป่าขึ้นไป หมุนจนแนมสิบ่เห็นหยังหมุนป่านี่ ตั้งหกอีหลีป่านี่ ป่าเพกป้านั้นไม่ขับตกลงไปสิให้เห็นบ่เห็นแน่เนาะ ถ้าบ่มีคนแนมให้ โอ้ยเมื่อยแล้ว เคาะมาเป็นเท่าใดต้นยังบ่เห็นอยู่แถวนี้เขตนี่ คือสิแม่นเขาจะมาเคาะเอาแต่ว่านพุ่นนะ ฉะนั้นเขาจึงสิย่างเมื่อบัดเลาะเมื่อ ขอนนี่ก็สิป้าไว้แถวนี้แหละ บ่ได้เคาะเลยแหละ นั่งท่าเลย เป็นจะได้เมื่อยบ่คือมานั่งคักแท้
แม่น
ได้จักโตอะไรไปขับฮะ โอ้ได้อยู่เนาะ
น่าเติบเลย
หลายเติบ ข่อยนะไปตีนกแล้วบ่เห็น เสียไปสามโตต้นเดียว
ไม่ใช่ก็ได้
หอดว่าหาโต
เอามาลงโน่
เออ เบิ่งในกระเป๋าเขาแล้ว จะบอกสอง
สอง
สามโต
สี่
หอดบ่หา
ห้า
จบเจือบ่ตอนนั้นแหละก็ทำหอดหากันเลย
ห้าโต
สุดๆแล้ว
อุ้ย
เคาะแถวนี้มันบ่มีคือแถวน่ะ คือแถวหม่องจะไปเคาะยังว่ามันตกลงอันนี้มันบ่ นั่นเลยเงียบเลย
มันมีมีดอนเดียวแหละอะไรก็ได้
มีตอนเดียวเขาจะไปเคาะบ่ถึงเบิ่งส่ง เขาจะไปเคาะแต่มือก่อนเบิ่งส่งอันนี้เขาจะมาเคาะมื้อวานนี้เบิ่งห้อยใหม่ๆแถวนี้ บัดนี้พวกเขามาหอดที่พักที่เช่าแล้วก็เก็บเขาเก็บ เขาของเครื่องใส่ มีบ้านก็หอบมาลุงตุงนัง ได้ไหมครับเฮา เอาไปต่อบ่
อืม
เอาไปอีกเนาะ
ไป
เคาะไปอีกเก็บเขาของเครื่องใส่ย้ายบ้อนพัก สิไปสิไปพู้นแหละไปจอดบอลเขาใส่หม้องพู้นแหละอยู่ท่าขามพู้นแล้วก็สิลงไปพู้นเลยไปพักอยู่ลุ่มพู้นไปหากินเขาอยู่ลุ่มพู้นแหละ อยู่นี่ถือว่าแมงขับบ่หลายเนาะ
แม่นแม่น
ไปหาหมองแมงขับมันก็เป็นตามีกว่านี้แน่ ก็จะมาเคาะก่อนก่อนมันนี่ อ๋อจะมาเคาะวาดนี่นี่ บ่าวทิดมายำหม้องบัดนี้ อู้ถืออยู่ได้เด้ เห็นอยู่เห็นอยู่ อยู่พูดกระถือ อยู่พูดกระถือ อยู่จุดพูดกระถือโอ้ก็โอเคอยู่ แต่สิถือจิกโตบ่จัก เห็นดินอยู่ ส่วนแม่บ้านกับบ่าวเพ่งก็ไปหาเลาะคอไหมครับ <laughs> บ่าวทิดก็ยามมอง แบ่งหน้าที่กันไป โอ้ยเย็นได้บัดนี้ เย็นเย็นเย็น อาบน้ำยามเช้า ย่อครับ เอา ดังนี่ ได้อยู่ หนึ่งสองสาม สี่โต มองด้านนี่ เลยปลาสี่โตปลาคอตัวหนึ่ง ได้หันกับ ปลาขาวเบิด ปลาปุกเบิด ไปเอาดังต่อไป จะได้ดัง มีเฮรุ่นอยู่วะ โอ้คือของแท้ โอ้ยถืออยู่ได้หูหู ปลายังดิ โอ้ปลาเสื่อมตัวนะ อุ้ยแห้งอีหลีนี่ ใช้เบ็ดแต่สิถือดีเนาะ ปลาเสื่อมแถวนี้ ดูอันนี้ปลาขาวอันนี้ เรียบร้อยเลยตัวใหญ่ สามโมงสี่เซนอะไรเนาะ <laughs> นี่ก็ถือ ยังเป็นๆทุกโตนะมองด่างนี่ ด่างนั่นก็เป็นเบิดทุกโต เออแต่ที่สามโตสี่โตทั้งอยู่แจ้ผู้ สี่โตผู้ เดี๋ยวสี่โตคือกันด่างนี่ แต่ด่างนี่จะใหญ่กว่า นี่ ขึ้นมาเลย มองเขา เดี๋ยวสี่โต ปลาขาวนี่สองปลาเก็ดนี่ ปลาเสื่อมนี่ก็สอง ปลานังนี่ ปลาเสื่อม นี่สองโต อืม
ไม่ใช่สองตัวบ่
เป็นสี่โต ด่างนี่ก็สี่ ด่างนั่นก็สี่อ้าว
เป็นแปด
เป็นแปดบ่เจ้าเด้ได้ยังเนี่ย
ได้ไหมครับ
จักโต
ได้หาตัว
หาโตหนึ่ง โอ้บ่มีเนาะเขาจะไปเคาะแล้วบ่
อย่างนี้
มันสิปักมือผู้เพิ่นไปปลดอยู่ตัวเทิง
มันยังเป็นอยู่เลยเนาะ
ยังเป็นทุกโตนะปลาเฮา
ไปเอามาใส่
มาใส่เบ็ดคือสิคักเนาะ
อืม
แถวนี้
โอกาสหน้าซะ
อุ้ยเจออีกแล้ว มาแล้วผู้ อ้าอ้า โอ้ย เจอตลอดปิ้งลายเลยหวยนี่
โหยอหมูเหตุการณ์จริง
บ่ไหวบ่ไหวแนวนี้ อ่ะไปสิพากันปลดเอาปลาก่อนบัดนี้ ปลดเอาปลากันสิเดินทางเลยเนาะ
แม่นแม่น
ไปเฮ็ดกินอยู่บนใหม่เนาะ อยู่บนเฮาสิไปขอไม่ขับบนใหม่บ่บ่าวเพ่งก็ไปแล้วบ่
ไปเลยออกไปก่อนนะ
ออกไปก่อนเลย หมอกสองดาง เมื่อคืนนี้ก็ย่ามไปได้ อันนี้ก็ตอนเช้าเมื่อคืนนี้เขาย่ามกินตอน ขาบแรก
ได้สองหีบหมูเห็นนี่
สองหีบเมื่อคืนได้สิบปลายจะหน่อย
นี่ นี่ก็ประมาณสองหีบคือกัน
นี่ก็ประมาณสองหีบเพราะว่าปลาเสื่อมอีกสองโตก็หีบหนึ่งเลยเด้ <laughs> ปลาเสื่อมปลาคอ ก็หีบหนึ่งแหละบัดปลาขาวอีกหาโตก็หีบหนึ่งแหละ <laughs> เอาสิได้ พากัน เดินทางออกจากนี่แหละสิไปผู้ไปทางนาผู้ไปทางเมื่อผู้แหละเอาสิเลาะตีแมงขับเมื่อเลย จากสิได้จากโตไปลุ้นกันอยู่ผู้แหละอันดับบาวก็ออกไปก่อนแหละ ไป อิหยังละเฮ็ด
เฮ็ดหยังนี่ หลายหลาย
โอ้มันเป็นตะกินได้อยู่เลย งามอีหลี ที่ผู้
โอ้
จะเฮ็ดอิหยังเนาะผู้ออกหลายอีหลี เป็นตะกินแซ่บอีหลี
เฮ็ดหยัง
เนาะแม่บ้านเนาะ
แม่น เขาในคอนเดี๋ยวมาเฮ็ดขาวแหละ มันบ่แม่น
มันก็คือเห็ดขาวแต่มันบ่แม่นมันอ่อนโพด
มันเป็นตะกินผลเนาะ
หอมเด้เออ แบบเฮ็ดบดกินมัน จะเฮ็ดอีสัง
เนาะ
ไปบ่กล้ากินดอกยันเบื่อ
เดี๋ยว
<laughs> มีชาวบ้านมาเคาะแมงครับนะทุกคน เดี๋ยวเราสิเข้าไปหาเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่บ่เพิ่นได้อยู่บ่ไปทักทายก่อน ได้อยู่บ่ ขอไม่ขับหัน อันเด้อันเด้ ชุบ ได้อยู่บ่ โอ้จะมาแต่เช้าเห็นบ่ โอ้ ใช้ละมาลงหม่องใดเด้เด้ ยังกันได้หลายบ่ นี่เด้ กันใส่ให้เบิ่งเนี่ย
ไปหาหยัง
มันคงไม่ขับนี่แล้วก็ได้ ใส่เบิ่งเนี่ย
หาเข้ามานี่นะ
บ่ฮักก็มาบ่
เออ
โอ
เดี๋ยว้ว่าสิบกว่าโตน่ะ
เออ โอ้ โอ้ อาจจะย่างมากบ่
ขี่รถมา
เออและหาเลาะเคาะไปเรื่อยๆเฮาเคาะมาแต่ห้วยซานบ่ได้ทางนั้นบ่มี
เลาะมาทางไหน
บ่ต้องไปก็ได้ เขามาแล้วบ่ได้ เฮาก็คิดว่าเราสิได้หั้นแหละก็เลยว่าย่างมาหาเรา เพราะว่าเฮาเองก็ได้บ่หลาย ถ้าว่าเราได้หลายก็สิขอแบ่งจักหน่อยนะ ให้น้ำจิตน้ำใจกัน เออ กินน้ำกินใน ก็ แต่ว่าไปหาเราเราเองก็บ่ได้เราหากะมา ก็เลยว่าโอ้ย ยาแหละว่ะ <laughs> อุ้ยตกหลายเด้สองสาม นำไปเลยฮะ เห็นนะมองมันตกอ่ะ อันนี้นี่เด้ หมอนะนี่นี่นี่มันบินมานี่ เออคอยแนบอันนี้ครับคอยบ่เห็น คอยอยู่ไกล มันโลกนี้บางอย่างนี่ ชับลงนี่ นี่แหละ ในดอนนี่แหละชับมานี่ บินเชิญเด้ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ จนได้
เห็นอยู่บ่
เห็นบ่ตัวน่ะ
เริ่มเลย
เอาเลยกระจักโตเลย
ตัวเดียวมันบินมานี่
เอาตัวเดียวได้บ่โตพุ่นได้สะ โอ้ยแนมไม่ขับ
แม่น้องพัน
โอ้ยคอยแนมตัวนี้นี่มันคอยได้เดี๋ยวนี้เห็นบ่ คอยแนมตัวข้างหลังสิ
แม่ก็มีขนาดไปลืมแล้วมันจับไป
แล้วลืมเลย สิเห็นบ่สะบัดนี่
อืม
กุกแต่มักอยู่นะกุกแต่
มันมีสามตัวเนาะ
สามโตสามคน เดี๋ยวดิเอาไหมจับไหมเล่นใส่โอ้ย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 เห็นว่าเลย เออจบเจือ มามาลองพิสูจน์เบิ่งเป็นจะได้
ผ่อนใหม่
เก็บเก็บเด้อไปบ้านเด้อ
ไม่ได้ได้
เห็นบ่เล่นเล่นเล่นสองสองสองโอ้บาทเลย เอาสองตัวเลย โอ้
คอนใหม่นี่โคตรมาเลย
เล่น ทอดไหม เอาอีกดิ
ผ่อนมัน
แล้ว
บอกอีกปะ ไปที่สองนั่นแหละ
อะไรนี่วะ
จังแหละ ขอไปตามกระแสเอามีเสย เอา เอาเลย ขอเดินขา
มันตกอยู่บ่
พอมาหอดบอลพักปุ๊บแม่บ้านก็ดังไฟเลย วาวกระนับแมงขับได้ จักโตบ่ว่าเพลง
เจ็ดสิบแปดครับผม
เจ็ดสิบแปดโต คือบ่หอดแปดสิบอ้าว ให้มันหอดแปดสิบ เอา
แปดสิบโต
แปดสิบโตเอา
แปดสิบเท่าอ่า
เออโอเคหอดแปดสิบเลย เอาเสียหยังกินดิ
เสียงว่าเสียงป้าบ่
ปิ้งปลาบ่
เสียงป้ากับแมงครับแหละ
ปิ้งปลาก็ไม่ขับ <laughs> ต้นนมใบสม อืมเฮ็ดเมนูหยังนี่
ขัวได้
ขัวบ่
แมน
เอาจักโตเลยสิขัว
สามสิบ
เอาสามสิบโต
อืม
อืม
กินสามคนคนละสิบโตพ่อ
คนละสิบโตพ่อเห็นบ่
อืม ไว้
<laughs>
กินยังไร
กินไม่ขับมันแล้วกินลายเลย บัดอันนี้เด้บัดป้าเด้เสร็จเมนูได้
อู้เอา
อูเอาเนาะ
แมนกินไว้
มันจะกินไว้แม่นนะปีกมันนานได้กิน ไปทางเลยบ่
หางเลย
น้ำขึ้นหน่อยแท้
พอแล้วมันบ่มีเหลือดอก
สิกลัวให้ยังสามบ่มีเลือด ฮะ
เพื่อจะกินดิบอีกแหล้ว
ฮะ มันบ่มีเลือดดอก แต่มันย้อนว่าบ่อยากกินดิบไปแล้วเพิ่นว่า จะขัวเอาไว้เลย
<laughs> มนุษย์เท่ากับแบบนี้แหละ
จะได้
เดี๋ยวเลยนะ
อะไรแล้วบ่ฮะ โอ้คือแดงแท้อันนี้ แดงเห็นจื่อครึ่งเลย
ที่ฉันบอกให้เราถึง
อ้าโธ่ สีสันบ่ให้เว้าถึงว่าซั่น
โอ
เบิ่งชิมมันก่อนจักบาด
้สดเลยป่ะคะ
สดเลย ปิ๊บ
ความเผ็ด
เผ็ดคักอีหลี
แจ่วเนาะ
อืม
<laughs>
อ่ะพวกอันนี้ซะ อูปลาได้ไหม มันแห้งอะดิ
นะถ้วยหน่อยเฮาอยู่ที่เขาอะ
โอ้ อือเราเอาอยู่ที่เขา
เอามา ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลาย
เป็นนัวใส่ ปลาแดก ปลาแดกนี่บ่ผ่านเนาะ มักแห้งปลาแดก
อู้ต้องใส่ปลาแดกได้
โอ้มันจึงแซ่บบ่ โอ้เป็นโตเลยได้โอ้ อ๋อใส่น้ำเอาเจาะจักหน่อยเนาะ
อืม
ถ้าบ่ใส่จักดีก็ สิแห้งโพด โอ้ทั้งปลาแดกทั้งเกลือบะเล่งบะเล่ง นี่ สุกบ่ซ้ำนี่
ตื่มเอา ให้มันหอนก่อน
อืม เอาไปค่ะ โอ้ น่ะ นี่ นี่ดูได้เพิ่นเฮ็ด นี่บรรยากาศมองเฮาอยู่ในข้างทางเที่ยวเลยนี่ คนไกลไปไกลมาแต่คนบ่ค่อยไกลไปไกลมาดอกนอกจากยามเช้ากับยามแลงเขาเจ้าไปไกลมาไกล ทางขึ้นภู ชิมเบิ่งโยเป็นจะได้รสชาติ เป็นจะได้
แสบนะ
แซ่บหรือเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแสบ
<laughs>
แสบไปถึงสวง
เอาแม่บ่เพ่ง
เดี๋ยวมาเด้อ
โอ้ย บ่อยากเข้าแล้ววะนี่ เมื่อยแห้งวะ เมนูโอ้ยแบ่งให้เป็นสามหมวดเลย
ไหน
สามคน อืม
หมูแบงบ่ได้
ตะกะแตนแถมบ่ตะกะแตน
ของข่อยเองตัวนะ
ของเจ้าบ่มีตะกะแตน
ปูปันปูปันเออ
โอ้อ้าใบใหม่ก็มีเอาใบใหม่ดิเอาจับผูจับผู
อ้าลืมว่ามันห่อน
เออใบใหม่ก็มี
ลืมว่ามันห่อน
โอ้ หายแล้วไหม นี่หายเลย มามาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่ นี่ขัวไม่ครับ แบ่งเป็นสามจุ่มสามคน
อะไร
โอ้เบิ่งคือสิเผ็ดคักตัวนี้ อูปลา อันนี้ตำหน่อไม้ส้ม
ไม่บวงครับ
เบิ่งซีบมันก่อนนี่
บวง
เป็นอะไรเจ็บบ่
เออพี่นอบวงหัวบวงเสีย โอเค ได้ปะ
อืมเขา เขาแต่ว่าเนาะ บ่มีเวลาหนึ่งใหม่เลย
เป็นเวลาเลาะ เลาะหาของไหมครับ
อันนี้ก็บ่พอก็ยังยังเผ็ดปานใดอันแดงๆซื่อ อืม บ่อยากให้เว้าถึง โอ้ย จนสั่น
เอาหมดไปลองห้อง
ไข่เลย
เออใครเนาะ
อืม มันขับไข่
สิเบิดยาม
บางบ่อนยังบ่ได้ออกซ้ำจบเจือกระทั่งเฮาออกก่อนเนาะ
อืม
อืม
ใคร
อืม หลายโตไข่ เอานี่ หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วครับสิพากันย้ายบอลเลยได้ปุบปับปุบปับเลย
ว่าเป็นขาซึกเลยจ้ะ
นี่เด้อในห้องน้อยๆนี่เด้อนี่ ในห้องน้อยๆนี่ ข้ามห้องไปแล้วแม่นโลด เฮาก็ไปนำหลังไป เก็บเครื่องเฮา ปุบปับปุบปับได้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว บ่ได้พักเลย
มาขอเทือแล้ว
อันจากตู้นี่ฮะ
ประมาณเจ็ดสิบ
ประมาณเจ็ดสิบตัวนะ
ยังเหรอ
โอ้เด็กโบราณ บัดหมูหามาขายคือจะว่าได้ลายแท้
ปูกัน
โอ้ลูกชายก็ได้
ปูกัน
โอ้เอาให้มันบินให้มันบิน
ตัวใดมันบินเก่งๆคือบ่เอาให้ลูกซะ
แม่แม่แม่
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว นี่
แม่แม่ปูไก่กับปูตี
โอ้ เอาตัวหน่อยเกินให้ล้านกันเลย
แต่ไก่ตัวหน่อยตัวตัวตัวไหนมันหนัก
เป็นจะได้เมื่อยอยู่บ่
ตัวตัวไหน
นาแลนาดำเบิดเลย
มันหนัก
เอ้ยธรรมดา
ธรรมดาเลย นี่ เจ็ดสิบกว่าโตนี่แหละประมาณนี้แหละ
เจ็ดสิบซะ โอ้ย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 
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเอามาพบกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคน
ไอ้บ้าไปไหน
สำหรับวิดีโอนี้
แม่แม่อ่อยใบนะ
บ่าว Athit ขอกล่าวคำว่า
อ่อยใบนะ
สบายดี
แม่
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
สบายดีอยู่หรอ บ่เคินเคินเอาแม่สบาย
สบายดี
แม่แม่ปูไก่จากนะแม่ปูไก่แยกกับปู